คิดเห็นยังไงกับกรณีนี้ครับ ต้องสั่งสอนหรือปล่อยได้
อันนี้ครับ อ๋อ ไอ้ดราม่าตะกี้ที่บอกว่าเด็ก5ขวบเอาหน้าไปซุกนม ถามว่าคิดเห็นยังไงครับ ไม่ต้องอ่านนะครับ ลองพิจารณาดูดีๆ นี่ ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ไม่มีความคิดเห็น เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กับคลิปเด็กอายุ5ขวบ ที่คุณแม่ถ่ายไว้และหัวเราะด้วยความสนุกสนานกับพฤติกรรมของเด็ก โดยคุณแม่เล่าว่าลูกเป็นเด็กที่ติด skinship แบบนี้อยู่แล้ว แต่ทว่าสิ่งที่ปรากฏในคลิปสร้างการวิจารณ์ให้คนที่มาดูคลิปพอสมควร เพราะสิ่งที่น้องกระทำคือทั้งจับทั้งจูบและเอาหน้าซุกหน้าอกหน้าใจของเพื่อนสาวของคุณแม่ แม้หลายคนจะมาคอมเมนต์ในเชิงทะลึ่งทำนองว่าน่าจะเป็นกู แต่ก็มีหลายคนโดยเฉพาะบุคคลที่เป็นคุณแม่เหมือนกันรู้สึกไม่ตลกกับพฤติกรรมดังกล่าว ซึ่งก็ไม่ได้ตำหนิที่ตัวเด็ก แต่ตำหนิที่ตัวคุณแม่มากกว่า ที่ยังมองเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องตลกและยังถ่ายคลิปมาลงอีก ประเด็นนี้ก็เป็นที่วิเคราะห์กันไปแหละ พฤติกรรมเหล่านี้ถ้าว่ากันตรงๆ มันก็อยู่ที่ผู้กระทำด้วย เพราะบางคนมองเป็นความไร้เดียงสา แต่ก็คงไม่ใช่ทุกคนที่จะมองแบบนี้ กรณีเด็ก5ขวบเอาหน้าซุกนม แม่ควรสอนเรื่องการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลก่อน มันไม่ใช่มองแค่ว่าเด็กไม่รู้เรื่อง แต่โตมาต้องได้รับการอบรมเรื่องนี้ ถึงจะเป็นเพื่อนกันแต่ควรสอนลูกก่อนจะขำหรือตลก นี่มีลูกชายเห็นแบบนี้คือไม่ตลกด้วย อีกหน่อยมันเป็นปัญหาให้กับลูก ย้ำอีกครั้งครับ ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ อย่าได้ผมคิดดูกัน5ขวบ5ขวบนี่อนุบาล2ป่ะ ผมพิจารณาดูดีๆก่อน5ขวบนี่อนุบาล2ป่ะ อนุบาล3 5ขวบอนุบาล3อนุบาล1 2สรุป5ขวบแม่งอนุบาลอะไรวะน้อง3พอป.1ผม6ขวบกูถามเจมินายเลย น้องเด็ก5ขวบอยู่อนุบาลอะไร เด็ก5ขวบโดยทั่วไป จะเรียนอยู่ชั้นอนุบาล3ไม่ใช่ พี่หมายถึง ชื่อโรงเรียนอนุบาลไหนดูดิ เจอคำถามนี้เข้าไปมันจะตอบว่าอะไร ไหนดูดิมันกำลังคิดอะไรอยู่ Defining user intent focusing on user need refining the approach ขออภัยในความเข้าใจผิดครับ เข้าใจแล้วว่าหมายถึงชื่อโรงเรียนอนุบาลโดยเฉพาะ โอ้โห กวนตีนนิดหน่อยแม่งตอบมาซะจริงจังเลย <laughs> ขอโทษครับ ก็สรุปแล้ว5ขวบก็อนุบาล2อนุบาล3ตีว่า based on Gemini 5ขวบอนุบาล3ผมลองพิจารณาดูดีๆแล้วเนี่ย ผมลองพิจารณาดูดีๆแล้ว พี่บ่วงโคตรน่าโดนแทง What the f ทำไมอะผมทำอะไรผิดเนี่ย ผมทำอะไรผิด โคตรน่าโดนแทงนี่ผิดตรงไหนเนี่ยต้องโดนแทงเลยเหรอเอาอะไรแทง โอ้โห ถ้าเด็ก5 ขวบขโมยของหรือทำลายของล่ะ จะไม่สอนเพราะ5 ขวบเหรอ ลองพิจารณาดูดีๆครับ ลองพิจารณาดูดีๆ เห็นหน้าบ่วงแล้วกูไปชักนอนดีกว่า อันนี้พิจารณาดีแล้วเหรอครับ อันนี้พิจารณาดีแล้ว